เจน่ายังสู้พี่น้องกินอีกบาทนี่กุกกักกุกกัก ครับสวัสดีครับผม
แตงเขย่า
สวัสดีพี่น้องนะครับคือเก่า
แตงเขย่า
อยู่ไฮอยู่หน้าเก่ามื้อนี่
ยังไงบ่ทันเมื่อยเลยกินข้าวแล้ว
เอาฝ่าวใจล้างมือมากินข้าว เก็บหินแล้ว
อยากแซ่บแซ่บ
กินข้าวอยู่ทงอยู่ท่าแล้วมื้อนี้ครับพี่น้อง้
โอ
เป็นบรรยากาศ
อ่ะ
อื้อตำบักแตง เบิ่งดูเบิ่งดูดู
ครับพ่อแม่พี่น้อง
เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากหัวใจเขาโอ้แม่น นี่ทอดหมู
เข้านำกันพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ
กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็เททิ้ม
อืม
โอ้จ่อยคักว่ะทอดไข่ เบิ่งกล้องเขาหนาหักขนาด
เอา อย่างนี้
มันละกล้องเขาลูกชายมาเดี๋ยวนี้เห็นบ่ เออหมอนี่เอาเรื่องว่ะ อืม นะพี่น้อง กินของครับผม
อืม
ของเขานี่ไปก็แบบว่าที่ของเจ้ามีจักอันอันนี้
รายการ
เจ้าเจ้าซื้อไปเนี่ยอันนี้
ชื่อ
อืมพี่น้องกินครับ
ของค่อยสองอัน
อืม
อยากไปใส่
เอ๊ะพะลุ อะไร ฮะ
ปาดตรงกัน
เป็นไง
คักบ่
คักขนาด
คักขนาดเลย
เอาเข้าบ้านเด้อลูกเต่าเด้อเดี๋ยวส้มซาอยู่ดิมแหง เดี๋ยวเข้าระเบิดอยู่มา
กินแหน่ทอดไข่
ปัดปลายนิ้วไก่ได้ มกหน่อไม้ บ่ค่อยได้กินบ่ค่อยได้เอ็ด แกงเฮ็ดกับบ่มีบ่ค่อยได้เอ็ดเด้อปู่ย่าเขาลูกหลานเด้อ
ตอนบักขามบ่
หน่อไม้กับปลา ข้าวบาอยู่ในตู้ข่อยนะ เอามาเฮ็ดเบิ่งเด้อแกงหน่อไม้
แกงบ่ อืม
ทอดหมูสามชั้นครับ
ก็ขนาด
ครับบางที กล้วยตำหมกแกง
เขย่าเอาบ่ได้ตำพี่น้องเอ้ย
บ่
แซ่บคือเก่า
แซ่บได้กินข้าวอยู่ไร่อยู่นาเนาะ อืม ชีวิตเมืองนอก กินข้าวทำบรรยากาศร้อนๆดียังมีฮ่มไม้อยู่
เมืองนอกก็ซ้ำ เมืองนอกก็ซ้ำบ้านเฮาอะไรบ่
อืม เมืองนอกส่ำเมืองนอกแหละพี่น้อง กินอิ่มนอนหลับก็พอแล้วเนาะ
ว่าเขาเริ่มเหนียวแล้วเขา
อืม
เขาเริ่มเหนียว พูดเขาเย็นเมื่อเช้าเนี่ยคำหนึ่ง
เก็บของบ่ดีบ่ โอ้ยปลาปองก็มีครับ เนี่ยช็อตเด็ดมันอยู่นี่ อือหือ เบิ่งคำใหญ่ๆไปเลยพี่น้อง
เจ้า
โอ้
อืม
เกี่ยวยัง
จับจัง
อืม มามามา กินแล้วก็หานอนเว้นครับ
อืม
ว่าให้นะ
คักขนาด ใส่มะขามปานใส่มดแดงเนาะ
อืม
เอายอดส่วนกลับบ่
อ่าตัวเขาคือแข็งไว้ใช่ปะลมพัด
โอเคพี่น้องพ่อหอมปากหอมคอครับบ๊ายบายสวัสดีครับ